สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มื้อนี้ออกสายแหน่เด้อ ขอโทษขออภัยแฟนคลับ ของเลข 8 เซียนดังเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ มื้อนี้เป็นวันที่ 15 เนาะค่ะเนาะ วันพุธที่ 15 จะมาสรุป 8 เซียนดังให้ FC ได้ติดตามชม อ่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน พ่อแม่พี่น้อง จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ 8 เซียนดังเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนๆ กันเลยค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นของบัวพาโชคเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใด เป็นจังใด มีผู้ใดได้ผู้ใดตามของบัวพาโชคบ่ค่ะ เพราะว่าลงก่อนให้ 1 วันเนาะ เอาไว้ไปฝัน มีไผฝันดีบ่น้อ เพราะว่าของบัวพาโชค ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเนาะ กอดข้อกันมา เสียงรถนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา เข้าไปเต็มๆ 87 แบบบ่ต้องกลับ ตัวเน้นตัวเจาะ อ่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง มาไปกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่รอช้าเนาะ ไม่เป็นการเสียเวลา มาไป บัวพาโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 0 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นมาดูขนาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง กอดข้อกันมาหลายงวด ถ้าใครเข้าไปเห็นเมื่อวานที่มาดามลงคลิปจะรู้กันดีเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็จับคู่ให้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ 2002 เนาะ แนมไว้ แนมไว้ รูด 0 กับ 2 สองตัวหกหาง 01 02 03 21 23 25 เบิ้ลก็จะเป็น 00 22 อย่าลืมเบิ่งตัวเบิ้ลนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาเข้า 33 นะคะ ตัวเบิ้ลเด้อ สองตัวเน้นสามหาง 01 02 แล้วก็ 21 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดจะตามของบัวพาโชคเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณบัวพาโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ 8 เซียนดังเข้าไปที่บัวพาโชคเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ วันนี้มาไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผเตรียมตัวรอเบิ่งถ้าจิ้มเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต่อไปเป็นของลุงส่ง ของลุงส่งก็ถือว่ายังไม่หลุดนะ ของลุงส่งถือว่ายังไม่หลุด เข้าแล้วก็ยังเข้าไปอีกตัวรูดเนาะ แต่จับคู่ให้กับเข้าบ่อยสุดๆ มื้อนี้เฮามาสรุปไปพร้อมๆ กันเลยเนาะ ของลุงส่ง ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เตรียมตัวแคปหน้าจอของลุงทรงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ลุงทรงให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 2 กับ 9 2 ตัว 6 หาง 2 ตัว 6 หาง อ้าว 02 มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง 02 62 72 09 19 6 96 เนาะค่ะ 96 แล้วก็มีตัวกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง 93 3 ตัว 3 หาง 402 472 419 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 02 72 09 19 เด้อค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงทรง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงทรงเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของปู่โคราช ของปู่โคราชก็เข้าแต่ตัวรูดเนาะค่ะเนาะ ตัวรูดเข้าหลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้อง สองตัวมาตัวถือว่าหรูแล้วเนาะ ตัววิ่งตัวรูด เอา มื้อแลงเรามาจับตามองว่าของไผสิผ่านสิปังเนาะ ลุงทรง ปู่โคราชให้มาวันนี้ <laughs> เว้าไปเว้ามาก็ยังหลงไปอีกอยู่พ่อแม่พี่น้อง ของปู่โคราชนะคะ ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 กับ 4 ค่ะ 2 ตัว 9 หาง 42 43 44 92 93 94 02 03 04 2 ตัวเน้น 5 หาง เน้นที่ 4 รูดที่ 4 เด้อพ่อแม่พี่น้อง มาดามเน้นให้ปู่หมดเลยเด้อนี่ ปู่เน้นให้มาแต่จังสี่เด้ ตัวใดมี 4 มาดามวงกลมให้หมดเลย 42 43 44 94 04 เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอ เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ จังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณปู่โคราชนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วไปต่อเป็นของหลวงพี่แขก เป็นของหลวงพี่แขก ของหลวงพี่แขกก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะ 8 ยังมาให้เห็นนะคะ มื้อนี้ถ้าผู้ใดจะตามหลวงพี่แขก เตรียมตัวแคปหน้าจอแฟนคลับหลวงพี่แขก หลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 กับ 2 2 ตัว 6 หาง ตัววินก็จะมี 7 มี 3 มี 9 มี 2 มี 1 เด้อค่ะ สองตัว 6 หางก็จะมี 32 37 34 93 13 92 เด้อค่ะ สามตัวสามหางก็จะมี 392 792 732 สองตัวเน้นสามหาง 32 37 34 92 เด้อค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว 392 เด้อค่ะเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขก อ่ะ ต่อไปเป็นของ อ.ปอยเปตแม่พ่อแม่พี่น้อง มาดามเราวางเฮี้ยงกันไว้แล้วเนาะ มีแขกมาก็เลยเว้ากับเพิ่นอยู่ ก็เลยตัดออกไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ของ อ.ปอยเปตเพิ่นขอเปลี่ยนชื่อใหม่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าไปตรงกับของใครที่เป็นที่ดังอยู่ ณ ตอนนี้ว่าซั่น ก็เลยเป็นของ อ.โบ บอโบพะนะ แม่นบ่ ฮะ มาดามอ่านถูกบ่พ่อแม่พี่น้อง บ่เด้เนาะ ตกภาษาไทยเด้อค่ะเด้อ พูดแล้ว ตกภาษาไทยอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เรียนหน่อย เรียนหน่อย เรียนอยู่ชั้นต่ำ บ่ได้เรียนชั้นสูงคือซุมื้อนี้ <laughs> ซุมื้อนี้มีตึกหลายชั้นพ่อแม่พี่น้อง สมัยแต่กี้มีชั้นเดียว ก็เลยตกภาษาไทยจักหน่อย อ.โบ ว่าซั่น เพิ่นว่าขอเปลี่ยนชื่อหน่อยมาดามพะนะ เอา จัดให้ตามคำขอพ่อแม่พี่น้อง ของ อ.โบ ให้มาวันนี้ บอโบ ให้มาวันนี้เนาะ รูดลาวพัฒนา 7 กับ 5 สองตัว หกหาง 74 73 76 50 51 58 สามตัว สามตัวสี่หาง 558 550 774 776 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของบอโบนะคะ แล้วก็สองตัวเน้นสี่หาง 47 46 50 58 เด้อค่ะเด้อ สามตัวเน้นสองหาง 558 774 นะคะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ อัน อ.โบ เด้อค่ะเด้อ โบ อ เด้อค่ะ ตายแล้วมาดามบาดนี่เจ้า ทำงานหนักงานเข้าอีกแล้ว สิได้อ่านชื่อเพิ่นให้คล่องไว้เด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง งานเข้ามาดามอีกแล้วบาดนี่ สิได้ไปลำเลียงภาษาไทยอยู่ อ่านผิดอ่านถูก เอฟซีแฮงว่าอยู่เนาะ อย่าฟ้าวว่าเด้อ อยู่นำกันสะก่อน เบิ่งไปสะก่อนพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ต่อไปเป็นของ อ.สุพรรณเนาะ เอฟซีว่า อ.สุวรรณหรือ อ.สุพรรณ เขียนบ่ได้ก็เขียนของเพิ่น อ.สุวรรณเนาะ มื้อนี้เขียนถูกอยู่ค่ะ มีพอพานอยู่พ่อแม่พี่น้อง อ.สุพรรณเด้อค่ะเด้อ ให้มาวันนี้เพราะว่าของ อ.สุพรรณยังถือว่ายังไม่หลุดเนาะ 8 ยังมาให้เห็นตัววิ่งตัวรูด วันนี้ให้มารูด 9 กับ 6 สองตัวหกหาง 45 46 36 96 97 98 เบิ้ลก็จะเป็น 99 66 3 ตัว 4 หางก็จะมี 5 9 6 5 9 8 5 4 6 นะคะ แล้วก็ 3 4 ตัวหางเดียว 4 ตัวหางเดียว 4 5 9 6 นะคะ 2 ตัวเน้น 3 หาง 4 5 9 6 9 8 3 ตัวเน้น 2 หาง 5 9 6 5 9 8 4 ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหางเดียวเนาะ แคนๆ อ่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ กราบขอบคุณขอบคุณ อ.สุพรรณเด้อค่ะเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะ แมวน้อยนำโชคก็เข้าไปตัวรูดเนาะ ยังไม่หลุดนะคะ เข้าไปตัวรูดยังไม่หลุด ถือว่ายังไม่หลุด มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้อง แมวน้อยนำโชคให้มาวิ่งบนล่าง 7 กับ 6 2 ตัว 6 หาง 27 17 37 26 46 36 3 ตัว 2 หาง 227 226 เด้อค่ะเด้อ น้อย อ่ะ ต่อไปพ่อแม่พี่น้อง ตัวเน้นตัวเจาะของแมวน้อยนำโชคก็จะเป็น 2 ตัว 4 หางเนาะ 27 37 26 36 นะคะ 3 ตัวเน้นหางเดียว 226 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของน้องสำลี ของน้องสำลีก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะ สองตัวมาตัวก็รู้แล้วเพิ่นว่าเนาะ FC ว่า อ่ะ เอามาตามต่อมื้อนี้น้องสำลีจะผ่านจะปังไหม เพราะว่าของเพิ่นเคยปังมาแล้วเนาะ น้องสำลีให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 5 กับ 6 เลขวินก็จะมี 1 มี 2 มี 1 มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มี 9 เด้อค่ะเด้อ สองตัวเก้าหาง 56 36 46 49 69 39 58 โอ้ เว้าคักเว้าแน่เนาะ 54 พ่อแม่พี่น้อง 54 ค่ะ 54 ขอโทษขออภัย แล้วก็ 90 51 โอ้ย บ่ผิดก็เป็นไปบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง หลายเติบอยู่เด้อนี่ เก้าหางนี่หลายเติบอยู่ค่ะ <laughs> เอาสองตัวเน้นห้าหาง มาดามว่าอยู่ ให้มาหน่อยๆ เนี่ย จักสองหางสามหางนี่นะเนาะ แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องว่าบ่ เข้าก็เข้า หลุดก็หลุดไปโลดเนาะ บ่เป็นการอันหนักใจในการที่ว่าลงทุนแม่พ่อแม่พี่น้องว่าบ่ เอ้า ชอบใครชอบมัน บ่ได้ว่ากันดอก เว้าสู่ฟัง สัมมนาตัวเลขพ่อแม่พี่น้อง ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวห้าหาง 56 36 46 49 69 ห้าหางนี่ไปกลับกะ 10 หางแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าจังใด ว่าจังใดเฮา เอาจัดไป ชอบของผู้ใดจิ้มของผู้นั้น ตรงกับอันใด ตรงกับของไผ เฮาก็ตามไปตัวนั้นละพ่อแม่พี่น้อง เอาหมดสู่หางบ่ได้ดอกเนาะ มันสิได้ไปขุดปูมาอันป่นได้แนวนี้เนาะ ปูก็ขุดยากได้ แข็งแล้ว บ่มีฝน หนาวก็หนาวไปบ่ได้ละ จกฮูปูก็สิมือแข็งไปละพ่อแม่พี่น้อง เอา มื้อนี้ต้องไปอัน สปป.ลาว ไปนำผู้ใดผู้หนึ่ง ผู้ใดเป็นตาหมานก็ฟ้าวบอกกันเด้อ ตัวใดหมาน ตัวใดฝันดี สิได้บ่ต้องไปขุดปูเนาะ ของปู่ 07 ไม่ผ่านเนาะ กราบขอโทษขออภัยแฟนคลับปู่ 07 มาอีกแล้วรถพ่อแม่พี่น้อง ของปู่ 07 นะคะ ไม่ผ่าน ต้องกราบขอโทษขออภัยปู่แทนปู่ 07 เด้อ แฟนคลับปู่ 07 เนาะ แต่ว่าของปู่นี่เดินดีสุดๆ มื้อนี้จับตามองเด้อค่ะ วันนี้จับตามองห้ามพลาด พลาดปุ๊บเข้าปั๊บเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปู่ 07 ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 9 กับ 2 สองตัวเก้าหาง 92 93 95 22 25 22 23 25 82 83 85 สองตัวเน้นสามหาง รูดที่ 9 เน้นที่ 9 นะคะ เน้นที่ 92 93 แล้วก็ 95 เด้อค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอ ถ้าผู้ใดจะตามของปู่ 07 ปู่ 07 มีแฟนคลับอยู่เนาะ จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่ 07 เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไป สปป.ลาว สู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ